สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel เด้อค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนค่ะพี่น้อง มาเบิ่งหมากม่วงที่เราตอนไว้เนาะค่ะ ฮากก็ทันได้ป่งอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เราตอนไว้ค่ะ อันนี้ตอนทีหลังเนาะค่ะ ค่ะ หมากม่วงค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็ตอนทีหลังเด้อค่ะพี่น้อง ง่าหนึ่งเราตอนไว้ ลมมามันหักค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ลมมาหลักหลุดละค่ะ หมากม่วงแก้วก็กำลังเป็นหมากค่ะพี่น้อง สะออนอีหลีค่ะพี่น้อง หมากม่วงพระมหาชนกเด้อค่ะพี่น้อง เราก็ตอนสิตัดออกให้มันเป็นพุ่มนะคะ มีแต่หมากใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ย สะออนแฮงค่ะ ฝนตกมาแต่เช้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หญ้าก็กำลังขึ้นงามเลยค่ะ เราก็มารีวิวหมากนาวเนาะค่ะพี่น้อง เต็มต้นเลยค่ะ งวดนี้ค่ะ อันนี้เราก็มาตอนทีหลังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็หมากม่วงไอ้โชคอนันต์แหมค่ะพี่น้อง เพิ่งตอนค่ะ กอตะไคร้เราถืกฝนก็งามแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็สวนผักแม่ย่าค่ะพี่น้อง หมากพริกทางพุ้นงามๆ ค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ ต้นหมากม่วงก็ฮอดแต่ดอกค่ะพี่น้อง หมากพริกก็กำลังเป็นหมากค่ะพี่น้องค่ะ งามงามค่ะ พู้นค่ะ มีฮอดดอกไม้ค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ยังมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ